สาม สอง หนึ่ง action
ข้าต้องหาวิธีเอาเลือดเจ้าออกมา มา ถอดออก
ถอดอะไร
ถอดเสื้อไง
ใจเย็น
เจ้าแช่แอ่งน้ำตั้งนาน เจ้าไม่หนาวมั้งเหรอ ถอดออก
ยังไม่หนาว
เอายังไม่ถอดอีก มางั้นข้าถอดให้
โอ้ยอย่าพึ่งไม่ถอด
เอาไม่ถอดใช่ไหมข้าถอดเองมา เอา ก็ได้ก็ได้ เจ้าดีขึ้นแล้วใช่ไหม อย่างน้อยเจ้าก็เลือดออกมา น่ารักที่สุด
ข้าอยากได้น้ำเปล่า
เก่งมากเจ้า
ขอบคุณ นะ
cut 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 ดีดี energy นี้ดี energy นี้ดีมาก action
ข้าต้องหาวิธีเอาเลือดเจ้าออก มา ถอดออก
ถอดอะไร ใจเย็นก่อน
ถอดเสื้อไง
อย่าเพิ่งถอดเลย
เจ้าแช่แอ่งน้ำมาตั้งนาน
ข้าไม่เป็นไร
ตัวก็ชื้นไปหมดแล้ว
ข้าไม่เป็นไร
ถอดออก
ใจเย็นก่อน
ถอด ถอดเสื้อเจ้าออกมา
ยังถอดอะไร
ดูเสียงเจ้าสิไม่ไหวแล้วเนี่ย เจ้า เจ้าไม่ถอดข้าถอดนะ โอเค เอา อ๋อ อย่างน้อยเจ้าก็เจนออกมาแล้ว คนยังช่วยหน่อย ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังไม่ดีอีกเหรอ
ยัง
อ้วกนะลูกอ้วกนะลูกเก่งมากลูกจ้าเก่งมากลูกเก่งมากลูก
cut cut อ่ะ ดีดีดี ไม่ซีเรียสนะซีนนี้เอาที่ ตีความเองได้เลยนะครับผม สนุกดี